จ้าพี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันบ่จ้าค่อยกันสบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. ข้าวต้มมาแล้ว Rice soup, chicken rice soup ข้าวต้มมาแล้วข้าวต้มมาแล้วอุ้ยข้าวต้มมาแล้วโบเลยจะมันจะเลยข้าวต้มมาแล้ว <laughs> ข้าวต้มมาแล้วพ่อใหญ่เอาถ้วยหน่อยๆยายพูดเอาถ้วยบักใหญ่หนึ่งบ่เลยจะมันจะเลยข้าวต้มมาแล้วข้าวต้มมาแล้วใส่ coriander, put coriander โรยหน้าเลย ผักเอ้ยผักชีโรยหน้า Garlic พ่อใหญ่เอาไปเลี้ยวซ้ำนี่ เทลงหมดเลย Garlic แบบว่า garlic fry garlic กระเทียมคั่ว <laughs> My husband eat small bowl, right? For me, eat big bowl because I like the big one. It's awesome boy. Come and join me, everyone. นี่จะเป็นจังเลยข้าวต้ม Thai rice soup, chicken rice soup. You can make prawn rice soup or pork rice soup, chicken rice soup, kangaroo rice soup, <laughs> crocodile rice soup. You can make everything. For me today, I make chicken rice soup. It's awesome. เลิศสแมนแตนเลยบอยก้อยเข็มเสียก่อน มันร้อน It's very hot. Today Monday, Tuesday, today Wednesday, right? Happy happy Wednesday, happy Wednesday to everyone. โอ้ยจัดงามๆก่อน Make beautiful girl first. Happy Wednesday, happy Wednesday to everyone. Happy Wednesday. Wednesday หรือวันใดมื้อนี้ฮะ Wednesday or Tuesday today, I don't know. So hot. มันจะลวกลิ้นไง So hot. <laughs> So hot. น้ำซุปนี่สุดยอดเลยน้ำซุปนี่ใส่น้ำสต๊อกไก่ Chicken stock I put for soup and Thai sauce. สุดยอดเข้มข้น มันฮ้อน มันฮ้อนอีหลีเด้เพิ่นอายตื่นมันฮ้อน <laughs> มันฮ้อนกินไม่ได้ไม่ได้ลวกลิ้นเมื่อวานนี่ก็กินไข่ไข่ลวกลิ้น <laughs> บ่เข็ดมื้อนี้กินอันนี้อีกมันฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ได้เบิ่งข่าวลุงพลมามื้อเช้านี่มื้อเช้าเบิ่งข่าวลุงพลอยู่เด้รู้มื้อเช้าเบิ่งข่าวลุงพลอยู่เด้ หมอปลาไปบ้านกกอก ไปเฮ็ดอีหยังก็กล้วยบวชชีบ่อยากกินเด้เนาะ อยากกินกล้วยบวชชีหมอปลาเด้ฝีมือหมอปลาเด้เนาะ <laughs> ก็สมันแต่เลย So good but so hot. Hot hot like that is my husband love it. Him eat finish 5 minutes. Bowl but not too small like that. Not too small but for me bigger. Him love hot soup, my husband. เลิศ สมันตันเลย Burn my tongue. ไก่เสียบึง ไก่ เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนคอรอแค่แหละ โอ้ยมันฮ้อนโพดคนคนคน So hot. So hot, so hot. เลิศ โอ้ยเลิศเลิศเลิศ แต่มันแต่เลย มันฮ้อน สมัครคือฮ้อนแท้ ฮ้อนไปจะไหนพุ่นน่ะ ควันหุ่มๆอยู่มันกินมาทันได้คักเด้นี่ มันสูบมาทันได้เด้มันฮ้อนคักโพด นั่งกินเป็นชั่วโมงพุ่นเด้นี่ มันฮ้อน อากาศหนาวๆสิเนาะกินฮ้อนๆสิมันดีแต่มันฮ้อนโพดนี่ หน้าแดงเลยตัวนี้จากหน้าดำๆแดงเลย กินซุปฮ้อนๆแล้วไง ฝามันเริ่มจางเลย จะบอกไง ใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าก็น้ำผึ้งกับน้ำมะนาวผสมกันมักหน้ามาทีนี้เบาเริ่มสิจางแล้วฝาข่อยอะ ครีมอะไรก็เอาไม่อยู่ แต่หัวไชเท้าเอาอยู่หัวไชเท้า ใส่แบบธรรมชาติ มันก็รอเวลาแน่จักหน่อยเนาะเนาะ มันก็บ่เป็นยาวิเศษเนาะ เนาะ จับสวยงอซะเนาะ มา ลวกลิ้น อุ้ยลืมมาใส่หัวหมูเนาะ ใส่หัวหมูนี่เดี๋ยววันหลังก่อนสิแบบว่าซุป ข้าวอย่างก่อนข้าวต้มหูหมูข้าวต้มหูหมู บัวเลยจะไม่แต่เลย หูหมูเหลืออยู่เด้สามหูสามหู ข้าวต้มหูหมูนี่เหมาะต้อง ล้ำเหมาะ ข้าวต้มไก่ด้วยนี่ ข้าวต้มไก่ เหมาะ แต่กินคำใหญ่บ่ได้จ้ะ มันร้อน สะใจ สะใจสวยนัก เลิศ อ๋อ มันเหี้ยมันเหี้ยข้าง ภาษาอีสานบอกมันเหี้ยมันหกมันเหี้ย มันหกไงมันหกใส่คางไงมันย้อย ห่อน ห่อนเป็นจะไง ก็ต้มกุ้งกับล้ำเลยเนาะ ข้าวต้มกุ้งเหรอเอานะกินข้าวต้มไก่ไปถามหาข้าวต้มกุ้งข้าวต้ม หูหมูมันเฮ็ดได้หมดไงเห็นบ่ อยากกินแบบใดเฮ็ดได้หมดมันมีหมดนี่ ปลาก็มีข้าวต้มปลาเนาะ มันแซ่บ ปลาก็มี กุ้งก็มี หัวหมูก็มี มีหมด เปิดร้านขายของชำได้ มีหมดบางทีไปร้านขายของชำอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่มีจ้อยเด้ ยังไงกูมีหมด ที่กินหยัง สวบหมดถ้าสดชื่นโบย บัดนี้ชีวิตก็บ่สดชื่นแล้วล่ะดราม่าพุ่นเนาะมาดราม่าพุ่นนั่นล่ะพวกเจ้านะ แบบมีคนเฮ็ดงานร่วมนำพวกเจ้านะมีคนเฮ็ดงานร่วมนำพวกเจ้าหรือพี่ใดเป็นลูกน้องเฮ็ดงานให้พวกเจ้าเฮ็ดงานบ้านงานเรือนล้างรถล้างหยังก็ตาม ต้องให้เงินเดือนเพิ่นเด้อบ่แม่นไปใช้เพิ่นฟรี สิมาโทษโควิดโควิดบ่ได้โทษโควิดโควิดบ่ได้เดะ ถ้าเฮามีลูกน้องหรือเฮามีผู้ที่เฮ็ดงานบ้านงานเรือนให้เฮาเฮ็ดกับข้าวให้เฮากิน เฮ็ดกับข้าวให้เฮากินมีคนล้างรถให้เฮา บ่ เฮาต้องจ่ายเงินเดือนเพิ่นเดะบ่แม่นใช้เพิ่นฟรีที่มาโทษว่าโควิดโควิดเด้อบ่มีเงินบ่แม่นเฮาคันโทษโควิดบ่มีเงินเฮาก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวบ่ต้องมีลูกน้องมันล่ะบ่ต้องมีลูกน้องล้างรถเฮาก็ล้างเองทำความสะอาดบ้านเฮาก็ล้างเองเฮ็ดเองเฮ็ดกินเอง จั่งบ่ได้แบบว่ามีดราม่า บ้านนี้ว่าติดโควิดเฮามีลูกน้องล้างรถให้ทำความสะอาดบ้านให้เฮ็ดกับข้าวให้กินบัดนี้บ่ให้เงินเดือนเขา บ่ถูกเดะบัดทีนี้ชีวิตมันไม่ใช่ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะเดะบัดทีนี้ได้หมดถ้าโกงมันแหม มันสิเป็นจั่งซั้น บัดนี้คันเธอโกงเขามันก็สิเป็น อิหยังก่อเพิ่นเอิ้น เป็นหยังก่อ เป็นนั่น เพิ่นเอิ้นหยังน้อเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังน้อเป็น หยังบ่รู้นึกบ่ออก เดี๋ยวนึกออกสิบอก เป็นนั่นแหม เป็นจำเลยของสังคมเนาะถ้าเธอโกงเขาเป็นจำเลยของสังคมเลยทันทีเลยเด้ เป็นบ่พี่น้อง มีคนเฮ็ดงานบ้านให้ มีคนซักผ้ารีดผ้าให้เฮ็ดกับข้าวให้กินล้างรถให้ บ่แม่นว่าให้เขาอยู่ดีอยู่ฟรีกินฟรีปกติทุกมื้อนี้นะที่เราเฮ็ดงานบ้านแบบนั้นเราก็ต้องอยู่กับเจ้านายกินฟรี ขนาดสมัยก่อนยายผู้เฮ็ดงานบ้านให้เจ้านายยังอยู่นำเพิ่นได้อยู่ฟรีกินฟรีแต่ว่าเวลาเราเฮ็ดงานให้เจ้านายเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ต้องจ่ายเงินเดือนเราเป็นปกติแม่นบ่ มันจังสิเข้าข่ายว่าได้หมดถ้าสดชื่น บ่ ดูดีกินแซ่บ แนะนำมาจ้ะแล้วจะไปเป็นคนขี้โกง ถ้าเป็นคนขี้โกงมันสิเป็นจำเลยของสังคมทันทีเลย เพราะว่าซุมื้อนี้มันเป็นแบบโซเชียลมันหลาย อิหยังก็โซเชียลอิหยังก็โซเชียลเฮ็ดหยังแหน่ก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแหน่ก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแหน่ก็ถ่ายคลิปจังซี่น่ะคนเฮามันเป็นจั่งซั้นทางที่ดีเฮาเฮ็ดดีไว้เด้อ บ่มันจังสิได้สวบหมดถ้าสดชื่นคือยายชมพู่นี่บ่ บ่เจ้าว่าเขาบ่ถึกบ่เว้ย ติดตามข่าวอยู่เด้ทันโลกก็ได้เห็นวันก็ได้เห็นว่าอยู่ออสเตรเลียติดตามข่าวเมืองไทยอยู่เด้ มา เลิศ แต่มันแต่